สวัสดีค่ะ พบกับรายการแก้จนคนตานีนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็จะเป็นรายการนะคะที่เราจะนำเสนอนะคะในเรื่องของผลงานวิจัยที่น่าสนใจนะคะของโครงการพัฒนาและยกระดับการจัดการเชิงยุทธศาสตร์นะคะเพื่อขจัดความยากจนนะคะแล้วก็สร้างโอกาสทางสังคมนะคะกรณีศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพูดถึงในเรื่องของนะคะซะกาตเพื่อลดปัญหาความยากจนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เชื่อมโยงนะคะสำหรับหลักศาสนาอิสลามนะคะแล้วก็เชื่อมโยงไปในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัชนุ้ยผอมนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาการอิสลามนะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ อาจารย์อยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะในส่วนของโครงการนะคะที่เราจะพูดถึงเนี่ยนะคะก็จะเป็นเชื่อมโยงในเรื่องของซะกาตนะคะอย่างที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะซึ่งซะกาตเนี่ยนะคะก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในฐานะหนึ่งนะคะของหลักศาสนาอิสลามนะคะแล้วก็มีบทบาทสำคัญนะคะในระบบเศรษฐกิจแล้วก็ระบบสวัสดิการสังคมนะคะได้แก่เป็นเครื่องมือในเรื่องของการกระจายรายได้นะคะไปสู่คนที่มีฐานะยากจนนะคะโดยเฉพาะศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะสอนให้คนที่มีความร่ำรวยหรือว่ามีทรัพย์สินเงินทองนะคะมากกว่าคนยากจนเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการจ่ายซะกาตได้นะคะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะกับอาจารย์ค่ะซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะอยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึงในเรื่องของบทบาทซะกาตในการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับนะครับในส่วนของซะกาตเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นทานภาคบังคับนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่ามุสลิมทุกคนเนี่ยนะครับ เราจะต้องจ่ายซะกาตตามความสามารถนะครับเมื่อถึงเวลานะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เบื้องต้นผมก็ต้องเกริ่นนิดหนึ่งว่านะ
ค่ะ
ซะกาตเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสองประเภทหลักๆนะครับก็คือในเรื่องของเรียกว่าซะกาตฟิตรอห์
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นซะกาตที่จ่าย นะครับ ก่อนนะครับในทุกๆเดือนหลังจากในช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าหลัง
ค่ะ
ก่อนที่จะละหมาดนะครับในเดือนรอมฎอนนะครับ
อืมค่ะ
นั้นเป็นสำหรับทุกคนที่เป็นมุสลิมนะครับแล้วซะกาตอีกประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นประเภทที่เราพยายามนะครับจะให้
ค่ะ ค่ะ
มีการนำสู่การพัฒนา เพื่อการแก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนนะครับก็เรียกว่าเป็นซะกาตอัลมาลหรือว่าเป็นซะกาตที่เป็นทรัพย์สิน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับตัวนี้ จะเป็นสิ่งที่บังคับนะครับสำหรับผู้ที่มีความสามารถนั่นก็หมายความว่าผู้ที่มีฐานะร่ำรวย
ค่ะ
นะครับเพียงพอที่จะจ่ายซะกาตนะครับซึ่งมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขอยู่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น เรามองว่าซะกาตเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ของหลักการอิสลามที่ เป็นเขาเรียกว่าการเงินเพื่อสังคม นะครับก็คือช่วยแก้ปัญหาสังคมในเรื่องของสวัสดิการสังคม
อืม ค่ะ ค่ะ
แก้ปัญหาความยากจนถ้าหากนำมาใช้อย่างถูกต้อง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในในในเชิงวิจัยตรงนี้เนี่ย เรากลับมาดูว่าที่เราบอกว่าซะกาตเนี่ยมันสามารถจะแก้ไขปัญหาความยากจนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในจังหวัดปัตตานีของเราเนี่ยนะฮะว่ามันมีการนำมาใช้
อืม
หรือไม่อย่างไร
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราเข้าไปศึกษานะครับ
อืม
ซึ่งในในกรณีของเราเนี่ยเราไปศึกษาหกหมู่บ้านด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นเคสที่ วิทยาเขตนะฮะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเนี่ยเป็นคนที่ชี้เป้า
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้นะก็คือ หมู่ที่สามตำบลบางปูอำเภอยะหริ่งนะหมู่บ้านชื่อว่าบ้านบางปูนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่สองนี่ก็จะเป็นบ้านยูโยนะครับหมู่ที่แปดตำบลบานนานะครับ
อืม ค่ะ
อำเภอเมืองนะครับแล้วก็บ้านปาตาบระบาระนะครับที่ตำบลปาสยาวอนะครับอำเภอสายบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บ้านสบารังบารูนะครับตำบลไทรทองอำเภอไม้แก่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็บ้าน ปานาเระนะครับตำบลปานาเระอำเภอปานาเระนะครับแล้วก็มีบ้านท่าคำชำนะครับ
ค่ะ
ตำบลท่าคำชำอำเภอหนองจิกซึ่งเราเราลงไปศึกษาเนี่ยครับ
ค่ะ
หกหมู่บ้านนี้
อืม
ว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีการ ใช้นะครับมีการดำเนินการเกี่ยวกับซะกาตเนี่ยเพื่อการแก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนสำหรับคนในหมู่บ้านนี้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราได้ศึกษามานะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรากลับไปถึงหลักการนะครับ
อืม
จริงๆแล้วซะกาตนี่มีบทบาทอย่างมากเลยในการแก้ไขปัญหา
ค่ะ ความยากจน
ทางความยากจนปัญหาเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเราไปดูประเทศที่ก็มีระบบการบริหารจัดการซะกาตที่ค่อนข้างดีเช่นมาเลเซียเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยก็จะมีองค์กรใหญ่เลยที่จัดการเกี่ยวกับซะกาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในแต่ละรัฐนี่ถ้าของมาเลเซียเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
เขาเรียกว่าเงินซะกาตที่ ได้การเขาเรียกว่าเก็บ แล้วก็จัดสรร
เหมือนเป็นกองกลาง
ใจเป็นของกลางเนี่ย
อืม
ปีละประมาณ สองถึงสาม พันล้านบาท
ค่ะ เยอะมาก
ต่อต่อรัฐนะครับต่อรัฐ
อืม
ถ้ารัฐที่ใหญ่ๆเช่นรัฐสลังงอในของมาเลเซียเนี่ยอันนี้ก็จะเยอะกว่านั้นนะฮะประมาณ
ค่ะ
สี่พัน ล้านบาท หกพัน ล้านบาทก็แล้วแต่แต่ละปีนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถมาแก้ปัญหาในเรื่องของเรื่องการศึกษาได้
อืม
นะครับในเรื่องของความยากจนแน่นอนคือคนยากจนคนขัดสน
ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถได้รับซะกาตตัวนี้เพื่อจะไปสร้างในส่วนของอาชีพได้
ค่ะ อืม
แล้วก็ในการแก้ปัญหาในการในเรื่องของนักเรียนนักศึกษาที่มีความหลากความยากจน
อืม
ซึ่งเราไม่จำเป็นต้อง นะครับถ้าเราบริหารจัดการอย่างถูกต้องแล้วก็ ก็เรียกว่ามีการดำเนินการที่ถูกต้องและก็มีประสิทธิภาพจริงๆนะครับเราก็สามารถจะช่วยเหลือสังคมได้มาก
อืม ค่ะ ค่ะ แก้ไขปัญหาได้ง่ายอืม
แก้ไขปัญหาความยากจนไม่ใช่แค่ความยากจนเดียวการศึกษาในเรื่องของก็เรียกว่า
ค่ะ ทั้งระบบเลย
ในสุขสุขภาพในต่างๆนะที่เป็นส่วนของคนจนได้เยอะมากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ประเทศไทยของเราเป็นอย่างไรบ้างคะ ในเรื่องของการจัดการระบบซะกาตอะค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อา
ถ้าท่านทราบก็มีการพยายามนะครับที่จะนำเสนอพรบซะกาต
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันไม่ได้ผ่านการพิจารณาเพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่สามารถจะมีองค์กรซะกาตนะครับที่เป็นองค์กรหลักเหมือนกับประเทศมาเลเซียก็อินโดนีเซียนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่มีตรงนั้นปั๊บเนี่ย ตอนนี้การบริหารซะกาตของเราเนี่ยก็อยู่ภายใต้คณะกรรมการอิสลาม กลางแห่งประเทศไทยหรือว่าสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับ
ค่ะ
ก็มีการนะครับออกนะครับระเบียบ
อืม
นะครับระเบียบที่เป็นเชิงเขาเรียก แนะนำ
ค่ะ
นะครับกระบวนการในเรื่องของการปฏิบัติในในในการดำเนินการซะกาตและก็สังคมสงเคราะห์ในภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็มีการอนุกรรมการอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันไม่ใช่เป็นการบังคับเหมือนมาเลเซียอินโดนีเซีย
อืม ค่ะ อืม
นะครับ ตอนนี้หลังจากนั้นเนี่ยคณะกรรมการอิสลามกลางนี่นะครับก็ จะมอบหมายให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับโดยผ่านคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด
ค่ะ
ในส่วนของหลายๆจังหวัดนี่นะครับ
ค่ะ
ก็มีการเปิดเขาเรียกว่าให้มีการลงทะเบียน
อืม
องค์กรที่จะต้องการ มาบริหารจัดการซะกาตบริหารจัดการเราพูดถึงในเรื่องของการเก็บ
อาซะกาต อืม
การการแจกจ่ายและก็การบริหารจัดการเช่นเรื่องไอตรงไอทีที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตามระเบียบของคณะกรรมการอิสลามกลางแห่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มูลนิธิเอ่ยอะไรองค์กรต่างๆเนี่ยสามารถ
อืม
จะขึ้น ยื่นจดทะเบียนกับคณะกรรมการอิสลามแต่ละจังหวัดได้ทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นองค์กรที่สามารถจัดเก็บ
อืม
นะครับและก็แจกจ่ายซะกาต
บริหารจัดการอืม
บริหารจัดการซะกาตนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเรามองกลับไปที่จังหวัดปัตตานี
ค่ะ อืม
นะครับกระบวนการมันมันจะแตกต่างนิดหนึ่งนะครับปัตตานีเนี่ยหลังจากที่ได้รับ
ค่ะ
อำนาจนะครับจากคณะกรรมการอิสลามกลางหรือสำนักจุฬาราชมนตรีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีโดยท่านประธานนะครับก็
อืม ค่ะ
มีการอบรมนะครับตัวอิหม่าม
อืม
กอติบและก็บิลานซึ่งเป็นผู้นำศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละชุมชนนี่นะครับแล้วก็ วากิลก็คือแต่งตั้ง
อืม
นะครับให้ อิหม่าม กอติบ
ค่ะ
และก็บิลานหรือว่าผู้นำศาสนาเนี่ย เป็นตัวแทนในการจัดการบริหารจัดการซะกาตในแต่ละหมู่บ้านไป
อืม
นี่คือจะแตกต่างนะครับของจังหวัดปัตตานีเนี่ยจะแตกต่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่จังหวัดอื่นนี่หลายๆจังหวัดเขาจะมีการ
เขาจะมีองค์กรหรือว่าอะไรคะ
ไม่ยังไม่มีองค์กรครับยังไม่มีองค์กรแค่เป็นอนุกรรมการอยู่ฝ่าย
ไม่มีองค์กรมี มูลนิธิอ๋ออนุกรรมการ
ในในคณะกรรมการอิสลามแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการฝ่ายซะกาตและก็สังคมสงเคราะห์อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่กระบวนการจัดการอาจจะแตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับของเขาอาจจะแค่เปิดให้องค์กรที่ต้องการจะจัดการนี่ก็ไป
อืมค่ะ
จดทะเบียนขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอิสลามกลางโอเคตอนนี้
ค่ะ
พอปัตตานีเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
อืม
การจัดการซะกาตก็จะขึ้นอยู่กับที่คณะกรรมการ มัสยิด
ค่ะ
นะครับซึ่งปกติคณะกรรมการมัสยิดเราก็มีประมาณสิบห้าคน
ค่ะ
ซึ่งเราประกอบด้วยอิหม่าม
อืม
นะครับกอทิบแล้วก็บีลาลแล้วก็มีคณะกรรมการ
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งนะครับและในนั้นเนี่ยเขาจะมีการนะครับให้แต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย ในภาพรวมของประเทศไทยเลยเนี่ยฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมีการจัดการซะกาตแก้ซะกาตฟิตรอ นะครับก็คือปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
เก็บนะครับ ช่วงเดือนรอมฎอนก่อนละหมาดไอดิลฟิตรีนะครับ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็แจกจ่ายครั้งเดียวจบ
จบ
นะครับนะก็เงินก็จะกลายเป็นเบี้ยหัวแตกนะครับคนนี้สามร้อยคนนั้นสามร้อยคนนี้ห้าร้อย
อืม ค่ะ อืมอืม
สุดท้ายได้แต่ว่ามันแก้ปัญหาความยากจนหรือไม่มันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการที่ซะกาตจะแก้ปัญหาความยากจนได้
ค่ะ
อย่างยั่งยืนนะครับเราพูดถึง sustainability นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องมีองค์กรบริหารจัดการนะครับที่เหมาะสม
ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งผมก็คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมี
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย หลังจากเราได้ไปศึกษานะ มัสยิดบางมัสยิดเนี่ย
อืม
มีศักยภาพ
ค่ะ
ผู้นำ นะครับมีศักยภาพที่จะดำเนินการต่อ
ค่ะ
ในอนาคตที่สามารถจะเป็นองค์กรซะกาตที่เป็นของมัสยิด
อืม
ขนาดเล็กแต่สามารถจะสร้าง Impact ในการแก้ปัญหา
ค่ะ
ความยากจนในสังคม
อืม
ได้อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการขับเคลื่อนต่อไป เพราะว่า
ครับ
เอ่อ ภาพที่เราเห็นในพื้นที่บ้านเราเนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของ
ใช่ครับ
ซะกาตนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
อันที่จริงผมอยากจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ระหว่างนี้เนี่ยเราก็เริ่มมีองค์กรที่เป็นก็เรียกว่าซะกาตแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ
อืม ค่ะ
ที่รับบริจาคซะกาตและก็บริหารจัดการนะครับอาจจะอยู่กับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิต่างๆหรือว่าเป็นองค์กรชมรมนักศึกษาอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
ก็เริ่มมีใช้แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับที่จะบริหารจัดการซะกาตและก็เริ่มมีองค์กร
อืม ค่ะ
นะครับอย่างถ้าเพื่อนบ้านเรานะที่จังหวัดยะลาเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เรามีมีการประชุมกันนะยี่สิบสี่องค์กรด้วยกันที่ตอนนี้ดูแลบริหารจัดการซะกาตที่เป็นซะกาตมาหรือว่าซะกาตทรัพย์สิน
อืม อืม
นะครับซึ่งสิ่งนี้เราก็ต้องเรียนรู้ว่าในจังหวัดปัตตานีของเราเนี่ย
ค่ะ
มันมีที่ไหนบ้างจัดการอย่างไร นะครับมีได้มาประสิทธิภาพประสิทธิผลเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับและก็ในส่วนของเขาเรียกว่า performance ของเขานะครับผลกระทบต่างๆนี่เป็นอย่างไรในอนาคตนะครับก็ณวันนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพของ
อืม ค่ะ
มัสยิดบางมัสยิดเนี่ยที่ทำได้ค่อนข้างดีและเราสามารถจะเป็นต้นแบบในการพัฒนาการบริหารจัดการซะกาตที่ในรูปแบบของมัสยิดต่อไปในอนาคตของจังหวัดปัตตานีครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็นะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ ทีนี้อยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึงผู้ที่มีสิทธิ์ในการรับซะกาตเนี่ยมีใครบ้างอาจารย์
นะครับ จริงๆท้าความเป็นนิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
การบริจาคที่ไม่ใช่เป็นภาคบังคับเช่นก็เรียกว่าซอดากอฮ์ก็คือแต่เขาก็มาขอปั๊บเนี่ยเราก็บริจาคไปเนี่ย
อืม ค่ะ
อันเนี้ยใครก็ได้ที่เราอยากจะให้นะครับแต่พอมามาพูดถึงซะกาตเนี่ยเป็นทานภาคบังคับเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มีกลุ่มคนแปดกลุ่มเท่านั้นที่สามารถจะรับได้
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการบริการแจกจ่ายซะกาตต้องมุ่งไปสี่ไปใจที่แปดคนนี้นะครับแปดกลุ่มนี้ก็คือคนยากจนนะครับคนขัดสนนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่
อืม
นะเจ้าหน้าที่ในที่นี้หมายความว่าจะในประเทศเราก็อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของ
อืม
มัสยิดหรือว่าเจ้าหน้าที่ของคณะกรรมการอิสลาม
ค่ะ อืม
สามารถจะได้รับเงินเดือนจากตรงนี้ได้
ค่ะ
คนเดินทางเอ่ยคนที่เป็นทาส
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งคำว่าคนที่เป็นทาสเนี่ยหลังจากผมได้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับศึกษาเอกสารต่างๆนะครับร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดหลายๆจังหวัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยบางจังหวัดก็ตกลงว่าทาสในที่นี้
อืม
ณวันนี้เราไม่มีทาสเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ติดหนี้ยืมสินด้วยความจำเป็นเนี่ย
อืม ค่ะ
บางจังหวัดคณะกรรมการอิสลามบอกว่านั่นคือทาส
อืม
นะทาสทางการเงินพูดง่ายๆนะครับก็คือว่าเขาสามารถมีสิทธิ์ที่จะรับ
ค่ะ ค่ะ
ซะกาตด้วยนะครับนะก็จะเป็นแปดกลุ่มนี้แหละครับ
อืมมุอัลลัฟด้วยไหมคะ
นะที่ มวลลัฟด้วยนะครับคือผู้ที่รับรับเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนมวลลัฟเนี่ยนะครับมันก็ในภาพรวมก่อนครับว่าแปดกลุ่มเนี่ยแต่แต่ละกลุ่มมันก็มีการเขาเรียกว่ามีการฟัตวา
อืม
มีการวินิจฉัย
อืม
ให้เข้ากับว่าบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะเป็นใครบ้างอย่างเมื่อกี้เนี่ยในกรณีทาสเนี่ยครับบ้านเราเนี่ยอย่างยกตัวอย่างที่ผมไปช่วยในเรื่องของซะกาตเนี่ยนะครับ
อา ค่ะ
ก็คือของจังหวัดกระบี่นะครับเขามีคณะกรรมการเขาวินิจฉัยบอกว่านะทาสในที่นี้หมายถึงทาสที่กู้หนี้ยืมสินด้วยเหตุการณ์เขาเรียกเหตุผลอันควรเพื่อเหตุผลแห่งความดีก็ใช้คำนั้นครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะฮะก็สามารถจะรับในส่วนนี้ได้ก็มีสิทธิ์รับเหมือนกันครับอันนี้ก็จะมีการคำวินิจฉัยเยอะแยะมากมายในเรื่องของรายละเอียดนะครับครับ
ก็มีสิทธิ์เหมือนกันอืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งอาจารย์ได้ เอ่อ พูดถึงทั้ง แปด กลุ่มด้วยกันนะคะ ที่จะมีสิทธิ์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องอยู่ที่ เอ่อ การวินิจฉัยด้วยนะคะบางกลุ่มเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ เอ่อ จะเป็นผู้ที่ได้รับซะกาตหรือไม่อย่างไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะไปติดตามนะคะ ในส่วนของความรู้สึกของชาวบ้านบ้างนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์ได้พูดถึงกลุ่มที่ได้มีการลงพื้นที่ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงชาวบ้านกันบ้างนะคะ กับประเด็นซะกาตเพื่อลดปัญหาความยากจนนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เชิญติดตามได้เลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมชื่อนายเวเอ็งเวนุผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดดูโยตำบลบานาซึ่งในกรณีที่อาจารย์มาวันนี้ผมก็มีรู้สึกถึงความ ผมชอบกับอาจารย์ที่นำเสนอ โครงการกวาซะกาตกับ ลูกเด็กกำพร้า ก็เด็กกำพร้าก็ได้ตังซื้อเสื้อจากนายอ เราก็รู้สึกดีใจมากที่อาจารย์ลงในพื้นที่หมู่บ้านของเรา คราวนี้ก็ตัวอาจารย์มอตัวอะไรกับผมกุบนักกิโตตัวตศาสตร์เตียวตัวสุขติเพราะว่าไม่มีอาจารย์คนไหนที่ลงมาอาจารย์มอคนนี้คนแรกที่ลงมาในพื้นที่หมู่บ้านอยู่โยก็สอบถามเรื่องราวอันเด็กกำพร้า มีกี่คนในหมู่บ้านแล้วก็ ก็สอนก็ถามคนที่ยากจน มีกี่ครัวเรือน เพราะว่าถ้าถ้าถ้ายอมมีงบจะให้ลงลงมาในพื้นที่ของเรา ในกรณีที่อาจารย์ลงมาพื้นที่ก็ชาวบ้านในหมู่บ้านก็มีความยินดี มีความ อบอุ่นที่
อืม
ได้นำเสนอโครงการนี้เอาสุดท้ายก็ขอบคุณที่อาจารย์เข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านของเรา เพราะว่าไม่มีคนไหนที่ลงมาพื้น อาจารย์หมอคนนี้คนแรกที่ลงมาในพื้นที่ หมู่บ้านของเราต่อไปก็อยากให้มีทุกๆทุกปี ที่ลงมาในพื้นที่ ก็อยากให้มีการช่วยเหลือทุกๆปี ถ้ามีโครงการอะไรของช่วยเหลือคนยากจนเด็กกำพร้าก็อยากให้มีทุกๆปีสุดท้ายก็ขอบคุณมากครับ ที่อาจารย์ที่ได้ลงมา หมู่บ้านของเรา
ค่ะนั่นคือความรู้สึกนะคะของผู้ที่เป็นชาวบ้านนะคะซึ่งได้สะท้อนถึงนะคะปัญหาในเรื่องของซะกาตเพื่อลดปัญหาความยากจนนะคะซึ่งก็ได้สะท้อนแล้วนะคะว่าความรู้สึกในเรื่องของโครงการนี้นะคะเชื่อมโยงกับซะกาตนะคะเพื่อลดปัญหาความยากจนเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะซึ่งนะคะก็ได้ติดตามนะคะในเรื่องของโครงการนี้นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่นะคะน่าสนใจเพราะว่าปัญหาความยากจนนะคะหรือว่าปัญหาในเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในปัจจุบันเนี่ยนะคะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะคะแล้วก็มีการเชื่อมโยงนะคะในหลายประเด็นด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมนะคะหรือว่าความเป็นอยู่รวมถึงอาชีพรายได้นะคะตรงนี้เชื่อมโยงหมดเลยนะคะซึ่งโครงการแก้จนนะคะในวันนี้เนี่ยนะคะก็เชื่อมโยงในเรื่องของซะกาตนะคะเพื่อลดปัญหาความยากจนนะคะวันนี้นะคะอาจารย์อยากจะทิ้งท้ายอย่างไรบ้างคะอาจารย์
นะครับ ก็ในส่วนการใช้ซะกาตเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือนะครับในการแก้ปัญหาความจนในจังหวัดปัตตานีเราเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับผมแล้วหลังจากที่ศึกษาทั้งหกหมู่บ้านเนี่ยนะครับ เราดูแล้วมันบางหมู่บ้านเนี่ยมีศักยภาพ
อืม
โดยเฉพาะหมู่บ้านที่มีผู้นำหรือว่าโต๊ะอิหม่ามที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่
ค่ะ อืม
active
อืม
นะฮะแล้วก็แน่นอนในส่วนของในส่วนบางหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีคนยากจน
ค่ะ
และก็คนร่ำรวยที่เข้าใจถึงหลักการศาสนาตรงนี้
อืม ค่ะ
นั่นคือเงื่อนไขที่สองนะครับแล้วก็เงื่อนไขที่สามนะครับก็คือการที่เราจะพัฒนาต่อยอดสิ่งเหล่านี้
อืม อืม ค่ะ
นะครับให้มันเป็นรูปธรรมได้อย่างไร
ค่ะ
นั่นครับนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าการที่จะมาบริหารจัดการให้เป็นระบบเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะใช้หลักนะครับการบริหารจัดการที่ดีนะครับขององค์กรมุสลิมเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าเราต้องการความรู้ความเข้าใจและก็ความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะครับที่จะมาพัฒนาตัวนี้ให้เป็นระบบซึ่งณวันนี้หลังจากที่มีการศึกษาหก หก หกอำเภอนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราได้รับข้อมูลนะครับมีการเปรียบเทียบ
อืม
เราได้ identify ว่าเราเราเรารู้แล้วว่าหมู่บ้านไหนที่เราจะพัฒนาต่อยอดให้ไปเป็นต้นแบบ
ค่ะ
นะครับและก็ในอนาคตเนี่ยต้นแบบเหล่านี้จะมีการนะครับก็เรียกว่านำสู่แลกเปลี่ยนเรียนรู้
ค่ะ
นะครับในระดับประเทศ
อืม
ต่อไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัช นุ้ยผอมนะคะ อาจารย์ประจำคณะวิทยาการอิสลาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ นี่คือรายการแก้จนคนตานีนะคะ ประเด็นวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ได้รับความรู้ได้รับประโยชน์นะคะ ในเรื่องของซะกาตนะคะ เพื่อลดปัญหาความยากจนนะคะ ซึ่งเชื่อมโยงในเรื่องของโครงการแก้จนของจังหวัดปัตตานีต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันสาวนีดาโอและอาจารย์นะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ